นาวา
บัว เราให้
Love เลยเหรอ
เลิฟเลย
เราก็ คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
นาวา
อ้าวบัว
แกนั่งยิ้มอะไรของแก
เฮ้ยไม่มีอะไร แล้วเรียกมาตั้งแต่เช้ามีอะไรวะ
คือ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกแกอะ
เรื่องอะไรอะ
ก็ ตอนเนี้ยเราก็ อยู่ม.6 กันแล้ว แล้วอีก6 เดือนก็กำลังจะเรียนจบ แล้วก็จะโตเป็นผู้ใหญ่
อ๋อฮะ
ฉันก็เลยมีบางอย่างอยากทำก่อนเข้ามหาลัยอะ
เรื่องอะไรอะ
คือ ฉันแอบชอบคนคนหนึ่งอะ
ใครเหรอ
เขาก็เป็นคนแถวนี้แหละแก เขาเป็นคนสุภาพ น่ารัก แล้วก็ รักการพายเรือเป็นชีวิตจิตใจ
คือ แก แกแกชอบ
ใช่ คือ ฉันแอบชอบพี่ชายแกมานานแล้วอะ ฉันก็เลยอยากให้แกช่วยหน่อยอะเพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นวันเกิดพี่สายฟ้า ฉันก็อยากจะบอกความในใจกับพี่สายฟ้าวันนั้น แล้วก็จะซื้อรองเท้าวิ่งให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วย แกช่วยไปสืบหน่อยดีว่าพี่สายฟ้าชอบรองเท้าวิ่งรุ่นไหน
เอ้ยได้ดิ เดี๋ยวลองไปสืบให้ดูนะ
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะ My best friend แล้วนี่ถุงอะไรอะแก
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับแกหรอก
งั้นฉันไปแล้วนะ ฉันนัดบีมกับแบลไว้ในเมืองอะ
เออเจอกัน บ๊ายบาย Best friend เองเหรอวะ
ดูสบายแบบไม่มีโฆษณาคั่นที่วิภา .me
ด้วยแรงและสองมือที่บุกฝ่าไป อดทนฝึกฝนทุ่มเทด้วยจิตใจ รอคอย